เช้ามืดวันนี้การข่าวของฝ่ายความมั่นคงได้รับแจ้งว่ามีผู้ก่อความไม่สงบไปหลบซ่อนตัวอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งของจังหวัดปัตตานีนะครับเมื่อนำกำลังไปปิดล้อมพยายามจะเจรจาให้ออกมามอบตัวไม่สำเร็จเกิดการยิงปะทะกันสุดท้ายผู้ก่อความไม่สงบเสียชีวิตไปสองคนครับ จะได้ยินเสียงปืนดังอยู่ตลอดเลยนะครับเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงไปปิดพื้นที่ อาวาดารีสอร์ทในหมู่สามตำบลแหลมโพอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาหลบซ่อนตัวจึงเข้าตรวจสอบเริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่ช่วงตีสามเช้าวันนี้ ขณะที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่ระบุว่าผู้ก่อเหตุได้ยิงปืนออกมาครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้อาวุธยิงตอบโต้ ปะทะกันอยู่ประมาณสิบนาทีจากนั้นได้เรียกกำลังเสริมพร้อมกับปิดล้อมพื้นที่ จนกระทั่งช่วงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้ที่ซ่อนตัวอยู่ในรีสอร์ทยิงใส่เจ้าหน้าที่จากชั้นสองตอบโต้กันเป็นระยะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเจรจาอีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นผล ระหว่างที่ยิงปะทะกันหลายระลอกเนี่ยก็ได้กระชับพื้นที่เข้าไปได้พยายามปิดล้อม ใช้แก๊สน้ำตากดดันให้ผู้ที่หลบซ่อนตัวออกมามอบตัวนะครับ สุดท้ายยุติปฏิบัติการในหกชั่วโมงครับเมื่อเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ มีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่เจ้าหน้าที่ติดตามตัวมาตลอด ในที่เกิดเหตุพบปืนพกสั้นสองกระบอกระเบิดชนิดขว้างแบบ เอ็ม หกสิบเจ็ด อีกหนึ่งลูก เจ้าหน้าที่ชี้แจงครับว่าได้ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก
นะครับก็ทางเราก็ใช้ใช้ความนุ่มนวลในการพูดจาเจรจาแต่เขาก็ไม่ ไม่ยินยอมใช้เวลานานพอสมควรให้ผู้นำศาสนาทางกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยพูด ให้เวลาพูดคุยกับน้องๆเขา นะครับแต่เขาใช้อาวุธยิงตอบโต้เจ้าที่มาโดยตลอด นะครับใช้เวลาเขายิงพอนับเป็นเกือบชั่วโมงกว่านะครับทางเราก็หลบแล้วก็ชี้แจงให้น้องเขาฟัง แล้วสุดท้ายมีการ ใช้อาวุธป้องกันตัวครับยิงเข้ามาแล้วป้องกันตัวก็มีการตอบโต้กันครับด้วยอาวุธครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตคือนายอัมรันมาหิเละสมาชิกระดับปฏิบัติการมีหมายจับอยู่ห้าหมาย เขาเคยถูกเชิญตัวไปที่ศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และให้การปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จึงได้ปล่อยตัวไปนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนคือนายอาดือเระมันปุเตะมีหมายจับสองหมายครับจากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ก่อเหตุยิงแล้วเผาพ่อค้าสามศพซึ่งเป็นพ่อลูกสาวและหลานชายขณะที่ไปขายของในจังหวัดนราธิวาสเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีประวัติก่อเหตุในอีกหลายคดีครับ